Good morning สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่าน โอ้วันนี้อากาศดีนะคะ หนาวก็เลยนอนตื่นสายไปนิดนึงนะ <laughs> นะ ก็โอ้กราฟถึงเป้าหมายตามที่คาดการไว้นะคะ ที่ราคาเท่าไหร่สี่เก้าแปด สี่เก้าเก้าแปดสี่เก้าเก้าสี่พันห้าร้อยตามที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ก่อนปิดไลฟ์นะคะ ว่ากราฟจะขึ้นไปห้าร้อยนะอืม ห้าร้อยแต่ไม่ห้าร้อยสองแต่ไม่ถึงห้าร้อยสองแต่ไปที่ห้าร้อย <coughs> นะคะ แล้วก็ retest กลับมานั่นเองนะ อ่า ทีนี้เราจะทำยังไงดีในเมื่อกราฟ retest กลับมาเราจะตั้งรับโซนไหนดีนะคะสำหรับโค้ชนะคะมองว่ากราฟเดี๋ยวขึ้นต่อนะคะโซนนี้ก็เป็นโซนตั้งรับโซนที่หนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวกราฟกลับขึ้นไปถึง 4 4 9 4 4 4 9 6 9 8 หรือว่าไปที่ 500 แล้วไม่ผ่าน อ่าถ้ากราฟขึ้นมาแล้วไม่ผ่านนะคะแล้วไม่ผ่านมีการทำ high ที่ต่ำลงให้รู้เลยว่ากราฟจะกลับมาที่เดิมนะคะกราฟจะกลับมาที่เดิมเรามาตั้งรับที่เดิม หรือถ้าเขาครั้งที่สองเนี้ยที่เขาลงมาเนี่ยเขาไม่มีแรงขึ้นแล้วเขาจะลงมาตั้งลำที่เดิมตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น ราคาที่เรารอ buy ก็คือเนี่ย buy now ตรงนี้เลยได้นะคะ แล้วก็ให้เขาขึ้นไปเนาะให้เขาขึ้นไปที่ 4 4 9 4 นะคะ 4 4 9 4 9 6 9 8 หรือว่า 500 502 อะไรตรงเนี้ยนะคะ ก่อนหรือเขาจะไปไกลเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าเขาไปแล้วเขาตั้งลำเขาสามารถ <coughs> break high เก่าตรงนี้ได้นะคะ ถ้าเขา break high เก่าที่เขาขึ้นมาได้เนี่ยเขาไปต่อนะ <coughs> นะคะไปต่อเลย <coughs> โอ้โหหวัดลงคอค่ะทุกคนขออภัยด้วยนะคะ ไปต่อที่ 409 452 124 เลย หรือไม่ก็ 4529 หรือ 34 เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาตั้งลำนะ ถ้าเขาแบบขึ้นมารอบนี้นะคะ แล้ว break high เก่าตรงนี้ได้นะคะ ตั้งลำปุ๊บก็ขึ้นเลยเนาะขึ้นไปถึงนู่นเลยนะคะ 4590 4521 2429 หรือ 34 เลยนะคะ ก็จะไปถึงนี่เลยนะ ตาม TP ที่โค้ชให้ไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟขึ้นมาแล้วไม่ผ่าน อืมไม่ผ่านราคาที่ว่าเนี่ยนะคะ แล้วตั้งลำ retest อยู่ข้างใต้ channel นี้นะคะ ข้างใต้ channel นี้ กราฟจะลงมาต่อที่ low เดิมนะคะ low เดิมแถวแถวสี่ 4463 4456 อะไรตรงเนี้ยค่ะ เรามานั่งรอรับแถวนี้ตั้งแต่ 56 ถึง 50 หรือว่าถึง 43 นี่ก็มีโอกาสที่จะมาถึงนะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟไม่สามารถยืนตัวได้นะคะสำหรับโค้ดก็ follow buy เนาะมี buy 2 ชุดชุดนี้นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งชุดนี้นะคะ หรือกราฟบินขึ้นไปแล้วลงไม่ไหวแล้วนะคะ รอดูโครงสร้างก็เป็น buy อีกชุดหนึ่งตรงนี้นะคะ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่กราฟจะขึ้นไป 4,600 4,700 นะคะ หรือ 5,000 อยู่ดีนะคะสำหรับโค้ดมองมุมนี้นะคะ โอเคเนาะก็วันนี้นะคะมาเล่าเรื่องกราฟสายนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังทันอยู่เนาะทันโครงสร้างอยู่เนาะเนี่ยตรงเนี้ย buy ได้เลยนะคะ เป็นราคา buy ทั้งสิ้นเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันคืนนี้1 ทุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ